หมอลักษณ์ฟันธง ดวงชะตา 12 ราศี ประจำปี 2564 เมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2564 อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ฟันธง 12 ราศีทั้งด้านการเงิน การงาน สุขภาพ ความรัก ของคนทั้ง 12 ราศี ราศีไหนดวงดีดวงร้าย การเงินเป็นศัตรู ราศีไหนอับโชค แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม เข้าสู่ปี 2564 บวกยาวไป 2 ปี จะเป็น 2 ปีในความมั่นคง ในการเริ่มต้นที่ดี ต้องบอกว่าเป็นยุคเปลี่ยนแผ่นดิน เปลี่ยนชะตาเมือง เปลี่ยนสรรพสิ่งมากมาย มันเคยเปลี่ยนมาแล้ว เหมือนไม่มีอะไรดี แต่พอเข้าต้นปี ทุกอย่างดี เป็นจังหวะจะโคน ดาวเสาร์จะเข้าสู่เรือนการงานของราศีเมษ โดดเด่นที่สุดในรอบ 30 ปี ด้านการเรียน ขอให้ขยันตั้งใจ ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ ลุยสำเร็จ ฟันธง ด้านการงาน การเปลี่ยนแปลงจะเป็นรูปธรรมในบ้านเมืองนี้ 5 ธันวาคม 2563 ถึง 28 มีนาคม 2564 นี่คือจังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 28 กันยายน 2564 ถึง 8 พฤศจิกายน 2564 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งอยู่ในราศีเมษทุกคน ใครตั้งหลักได้ดีเลย ยังไงก็ต้องเปลี่ยนงาน ชีวิต วิถีในการเป็นไป ขยัน ทุ่มเท เป็นปีแห่งการทำดีแล้วได้ดี เป็นปีที่สำเร็จไม่เยินเยอะแล้ว รวบรัดตัดตอนแล้วสำเร็จ ทุกอย่างไปได้หมด มันเริ่มต้นแล้ว ไม่มีการยื้อเวลาอีกแล้ว ด้านการเงิน มีราหูเดินอยู่ในเรือนการเงิน อยู่ปีครึ่ง ตั้งแต่ 10 กันยายน 2563 ถึง 30 มีนาคม 2565 ปีครึ่งตรงนี้ ราศีเมษต้องหมุนเงิน เป็นสภาพของการได้มาจ่ายไปเป็นธรรมดา ปกติมีเงินให้หมุน 2564 นี้ ดาวการเงินเดินตลอดปี ไม่มีพักเลย เป็นปีแห่งการหมุนเงิน ให้เข้าใจสภาพคล่องการหมุนเงินเป็นเรื่องธรรมดา ด้านความรัก คนรัก คู่รัก ช่วยเหลือเกื้อกูลการงานและชีวิตได้ ตามพื้นดวง คู่รักคนรักของชาวราศีเมษ เป็นคนหน้าตาดี คุณจะได้เจอสำหรับคนโสด คุณจะไปลงเอยในอีก 2-3 ปีข้างหน้า คู่ต้องศีลเสมอกัน ด้านสุขภาพ อุบัติเหตุไม่มี สุขภาพดี ไม่ป่วยไม่เจ็บ แข็งแรง ไม่น่ากลัว ศาลหลักเมืองของทุกจังหวัด หรือศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ไปกราบสักการะ ไหว้เศรษฐีนวโกติ บูชาพญานาค เป็นมงคล พระนาคปรก พกติดตัวประจำตน ราศีพฤษภ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ดวงชะตา 2564 นี้ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จ ถ้าตั้งเป้าหมายจะไปเจอจุดที่มั่นคง ราหูโคจรทับเรือนชะตา มีทั้งดีและร้าย มีเกณฑ์การโยกย้าย เปลี่ยนบ้าน ซ่อมบ้าน เปลี่ยนรถ ทำบ้านไม่เสร็จ มีการป่วยเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ถ้าใครยังไม่โดน จะมาโดนปี 2564 นี้ แล้วจะกลับจากร้ายกลายเป็นดี หลังจากวันที่ 28 มีนาคม ดาวพฤหัสจะเข้าสู่เรือนการงาน หาอะไรที่ชอบให้เจอ แล้วเริ่มลุย มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่มกราคม 2564 จนถึง 29 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป จะดีไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายน 27 กันยายน ดีเป็นลำดับรองลงมา ด้านการเรียนไม่เป็นไปตามคาด มีความผันผวนต่างๆ โควิดบ้าง หรือวิชาที่ไม่ถนัดบ้าง เรียนไม่เข้าหัวบ้าง ไม่เป็นไร ปีนี้เริ่มดี ชาวราศีพฤษภ ควรเรียนวิชาหัตถศาสตร์ ด้านการงาน มีดาวเจ้าเรือนการงาน มีงานเก่าๆ งานที่คุ้นเคยมา มาต่อยอดจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่รู้ ประสบการณ์ คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัว เหมาะกว่าการเป็นลูกน้องลูกจ้าง หรือทำเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ งานที่เกี่ยวกับของใช้ของสวยงาม ของเก่าของโบราณ ไฮเทค เทคโนโลยี วงการบันเทิง ด้านการเงิน ปีนี้ขวัญและกำลังใจของชาวราศีพฤษภดีมาก และจะนำไปสู่ความสำเร็จเป็นเรื่องๆ ดาวประจำตัวคือ ดาวศุกร์ไม่มีพักเลย ดาวพุธมีพักบ้าง แต่พักเสร็จแล้วเสิร์ฟ ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวเจ้าเรือนการเงิน หรือการเจรจาสื่อสารการเงิน โคจรเดินหน้าแล้วพัก เป็นจังหวะจังหวะ มีโอกาสหมุนเงิน สภาพคล่องที่ดี คุณพ้นจากสภาพการเงินที่วิกฤตมาแล้ว เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา จากนี้จะไม่มีปัญหาน่ากลัวอย่างนั้นอีกแล้ว มีเงินให้ได้ใช้ ตั้งใจ เงินทองไหลมาเทมา 2 ปีจากนี้เป็น2 ปีที่หาให้เจอ แล้วคุณจะไปได้ยาว การงานการเงินไปได้ ด้านความรัก คู่ครองคนรัก มิตร เพื่อน ล้วนเกื้อกูลให้ไปได้ดี ด้านสุขภาพ อุบัติเหตุ มีเกณฑ์เจ็บป่วย เป็นเรื่องธรรมดาปกติ ไม่ต้องกลัว ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดวงชะตาปี 2564 เป็นปีแห่งการพ้นพงน้ำ พ้นดวงวิกฤตแห่งดวงชะตา ดาวบางดวงยังโคจรเป็นภัยกับราศีเมถุน แต่ยังไม่น่ากลัวเท่าปี 2 ปีที่ผ่านมา 2-3 ปีที่แล้ว หนักจนน่ากลัว ตอนนี้พ้นก็จริง แต่ยังมีดาวบางดวงอยู่ในมุมอับ จังหวะเปลี่ยนที่ดี 29 มีนาคม ถึง 28 กันยายน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแล้วดี ราศีเมถุน ถ้าต้องเปลี่ยนต้องเจ็บต้องตาย มันผ่านไปแล้ว มันไม่มีอะไรที่หนักกว่านี้อีกแล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ อย่าหวังผล ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมีนาคม 28 กันยายน ถึง 8 พฤศจิกายน 2 จังหวะนี้ อย่าหวังผล แล้วหวังได้เมื่อไหร่ คือ 24 มีนาคม ถึง 27 กันยายน ที่หวังได้นี่คือ เรื่องช่วงเวลาดวงชะตา 29 มีนาคม ถึง 28 กันยายน ต้องเข้าใจ มันเป็นเรื่องของจังหวะดวงชะตา ด้านการเรียน ต้นมกราคม ถึง 28 มีนาคม ต้องตั้งใจให้มาก ตั้งสติทบทวนตำรา การสอบการเรียน การเขียน จะประสบความสำเร็จ จะถึงวันที่ 15 มิถุนายน และยังสำเร็จไปจนถึง 27 กันยายน หลังจากนั้นเข้าอีรอบเดิม ด้านการงาน การติดต่อเจรจาซื้อขาย พบปะ การใช้องค์ความรู้ ประกอบกับ 2-3 ปีนี้ จะประสบความสำเร็จ การงานมีโอกาสเป็นไปตามเป้าที่ปรารถนา ด้านการเงิน ไม่มีดาวร้าย อย่างเดียว อย่าให้ใครยืมเงิน ของมีค่าจะสูญหาย จะถูกขโมย โดยเฉพาะช่วงต้นปี มกราคมถึงมีนาคม ปลายปี ตุลาคมถึงพฤศจิกายน นี่คือช่วงจังหวะที่ต้องระวัง ด้านความรัก คนรักโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ จะจบความสัมพันธ์กับใคร มันจบไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้ามันผ่านมาได้ มันก็ผ่านไป คู่ของคุณมีคุณธรรม เป็นคนดี รักความสะอาด เจ้าระเบียบนี่คู่แท้นะ ช่วงที่คู่ครองคนรักจะนำไปสู่ความสำเร็จ ปลายมีนาคม ถึงปลายกันยายน ด้านสุขภาพ มีเกณฑ์เจ็บป่วยฉับพลัน 29 มีนาคม ถึง 28 กันยายน แล้ว 8 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม 2564 ต้องดูแลตัวเอง ไปตรวจสุขภาพประจำปี ระวังไว้ก่อนจะดี ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ปี 2564 ดำเนินชีวิตไม่ประมาท ทุกอย่างจะผ่านไปได้ มีจุดจังหวะชีวิตที่น่าสนใจ เข้าเกณฑ์หลายอย่าง แต่ไม่น่ากลัวเท่าเมถุน ราศีกรกฎมีดาวประจำตัว เป็นเทวดาพระจันทร์ ตั้งแต่ต้นปีถึง 28 มีนาคม ดวงชะตาก็ยังดีอยู่ พอผ่าน 28 มีนาคม ถึง 28 กันยายน เป็นจังหวะที่ต้องระวังในสุขภาพ เรื่องของการงาน ชีวิต ที่คิดใหม่ทำใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับเราจะนำไปสู่ความเสียหายและปัญหา ด้านการเรียน ตั้งแต่ต้นปีสำเร็จ สอบเข้าการเรียน แต่ผลจาก 28 มีนาคม ต้องระวัง เหนื่อยหน่อย ต้องขยัน ไปจนถึง 28 กันยายน ดวงชะตาจะกลับมาดีอีกครั้ง ด้านการงาน ร้ายคือดาวร้ายทำมุม เสาคือเล็งชะตา ดวงมีเกณฑ์มีปัญหาทั้งหุ้นส่วนและคนรัก มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและฟัน เรื่องเก่าๆจะพาเครียด อย่างไรก็ตาม ต้องวางแผนเป็น2 ปี จากนี้ให้ธุระวางไว้ที่คู่รัก ฝ่ายบัญชี ใครที่ไม่ใช่เรา เราแค่ตรวจสอบจะดี ดาวอังคาร เจ้าเรือนการงาน เป็นจังหวะที่ดี มีความมั่นคง ขอให้ทำงานเป็นระบบ เป็นขั้นตอน ทุกอย่างจะไปได้ ด้านการเงิน ได้ในสิ่งที่คิดว่าคาดไม่ถึง ขอให้มีความหวังในเรื่องนี้ ด้านความรัก ถ้ายังโสด ในอีก2 ปีอย่าเพิ่งมีใคร จะตัดสินใจผิด เพราะคุณจะได้คู่ที่มากับสภาพพ่อแม่จู้จี้จุกจิก ตึงเครียด ถ้าใครที่คบอยู่แล้วต้องเลิกกัน สบายใจได้ ไม่รู้จะเลิกยังไง ถ้าไม่ใช่ จากนี้ไปไม่เกิน2 ปี เลิกแน่นอน จะมีคนหน้าเก่าเข้ามาเกี่ยวพัน แต่องค์รวมเกื้อกูลกันได้ ก็คบเป็นเพื่อนจะดี เตือน อย่าคบเป็นหุ้นส่วน เพราะจะทำให้มีปัญหา ด้านสุขภาพ น่าเป็นห่วง อาการซึมลึก ตับไต ฟัน กระดูก รักษาตามอาการให้รีบทำ ราศีสิงห์ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ดวงชะตา 2564 เป็นราศีแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น บนความสำเร็จที่มั่นคง เจริญก้าวหน้า ร่ำรวย รุ่งเรือง ภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง มีมุมดวงดาวต่อความสำเร็จ มีความเป็นผู้นำ มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ คุณผ่านจุดเป็นจุดตายไปหลายครั้งแล้ว มีเกณฑ์ที่จะเจออุปสรรคหลายอย่าง หลังจากที่เหนื่อยหนักลำบาก ด้านการเรียนการงาน ตั้งแต่ปลายปีจนถึงมีนาคม 2564 คิดทำสำเร็จ งานดีตลอดปี แต่จะมีปัญหาแทรกเข้ามาช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงกันยายน และจะดีอีกครั้งช่วงพฤศจิกายนถึงปี 2565 ต้องรู้จักวางแผนและหาช่องทาง ด้านการเงินมีโอกาสสภาพคล่องที่ดีจากงานโดยตรงตั้งแต่ปลายปีมีนาคมถึงกันยายนมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ด้านความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอคนรู้ใจเขาจะมาช่วยในเรื่องของงานเกื้อกูลกันคนนั้นอาจจะผ่านการมีชีวิตครอบครัวมาแล้ว ด้านสุขภาพ จะมีปัญหาเพราะโรคดื้อเจ็บป่วยเล็กน้อยต้องรีบรักษา ราศีกัน 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ปีแห่งการตั้งเป้าหมายสำเร็จการเงินดีอยู่เป็นโสดแล้วดี ด้านการเรียนการงาน ราศีของนักพูดนักเขียนนักเจรจาดารานักแสดงที่อยู่ราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะมีงานในต่างแดนประสบความสำเร็จบนการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ด้านการเงิน ดวงการเงินดีดีจากงานประจำที่ทำอยู่และงานจ็อบหรืองานนอกระบบงานพิเศษ อาจจะเป็นเหตุให้ได้เงินพิเศษเพิ่มเติมตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงปลายเดือนมีนาคมมีโอกาสเริ่มต้นงานขยายงานเพราะฉะนั้น การงานเลยเต็มที่เดือนเมษายนถึงกันยายนอาจจะมีปัญหากับเจ้านายหรือผู้ใหญ่หลังจากเดือนกันยายนจะกลับมาเหมือนเดิม ด้านความรักมีโอกาสอยู่โสดเพราะบางทีมีใครแล้วปวดหัว แต่ถ้าใครมีครอบครัวมีนาคมถึงกันยายนจะมีเรื่องให้ปวดหัวแต่ถ้ายังไม่มีใครก็รอดตัวไป ด้านสุขภาพโรคประสาทคิดมากกังวลนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอกระสับกระส่าย ราศีตุล 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ปีแห่งความมั่นคงการเริ่มต้นทุกอย่างการเงินการงานและความรัก ด้านการเรียนการงานจะเป็นความมั่นคงที่สืบมาจากอดีต ที่เคยสร้างทำคิดในเรื่องดีเอาไว้ ขอให้ตั้งใจทุ่มเททำงานต่อจากสิ่งเดิมและต่อยอดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขยับขยายและจะส่งผลต่อการเงินและความรักด้วยประสบความสำเร็จบนการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ด้านการเงินปี 2564 ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนแห่งความรักเป็นดวงเดียวกันคือดาวอังคารเดินทางเป็นจังหวะจะโคนไม่มีวิปริตโดดเด่นมากตั้งแต่ต้นปีมีความมั่นคง ด้านความรักถ้าคุณให้ความสำคัญกับความรักจะเจอคนที่ใช่แต่ถ้าคุณรักอิสระ มิตรภาพจะนำมาซึ่งความสุขความมั่นคงที่เกื้อกูลกัน ด้านสุขภาพเบื้องต้นปีนี้แข็งแรงไม่ค่อยเป็นอะไร สุขภาพกายสุขภาพจิตดีมาก ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ปีแห่งดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีมิตรจะนำมาซึ่งการได้ทรัพย์ความรักจะมีปัญหา ด้านการเรียนการงานทำงานด้านวงการบันเทิงต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไป ปี 64 มีสิทธิ์ผงาดการงานมีโอกาสพลิกฟื้นหรือโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นจากตัวเอง แต่ถ้าเป็นเรื่องเรียนต้องตั้งใจหน่อย ด้านการเงินจะได้ช่องทางใหม่ๆ ที่ทำให้การเงินขยับขยายมีโอกาสได้เงินจากทางใหม่มิตรจะนำมาซึ่งทรัพย์ ด้านความรักเป็นเรื่องเดียวที่ต้องระวังรักมากเสียใจมากจะมีปัญหาเพราะความรักใครที่มีครอบครัวแล้วให้ประคับประคองกันไป อดทนให้อภัยซึ่งกันและกันคนโสดอย่ารีบเปิดประตูหัวใจให้ใครจะผิดหวัง ด้านสุขภาพจะมีอุบัติเหตุเพราะขาดสติงดดื่มสุราหรือของมึนเมาจะดี ราศีธนู 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม ปีแห่งความมั่นคงรุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จมีดาวประจำตัวดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งมาดีชีวิตที่ผ่านมาของชาวธนูดีด้วยดาวประจำตัวของตัวเองต้นปี 2564 ถึงปลายปีจะได้ดีจากอานิสงส์อันเกิดจากการตกผลึกของคุณเองบุญบารมีความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้เป็นอย่างดี ด้านการเรียนขอให้มีความตั้งใจขยันเรื่องที่ลำบากเพราะการเรียนการอ่านการสอบตัวเราล้วนๆ ตัวเราต้องทำให้ได้ต้องตั้งใจดาวประจำตัวโคจรเดินหน้า ด้านการงานราหูเล็งเสาทับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนที่มีหลายอย่างเป็นบทเรียนให้เราการงานและความเป็นไป ของชาวราศีธนูเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธปี 2564 ดาวพุธดาวตัวแทนการตลาดการคิดการตัดสินใจมีการพักมีวาระชีวิตที่เปลี่ยนฉับพลัน อย่าติดในอารมณ์ว่ามันแย่เพราะเดี๋ยวมันก็จะดี ด้านการเงิน มั่นคงตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 เดินหน้าไปเรื่อยๆ จนถึงต้นปี มกราคม กุมภาพันธ์ ถึง 26 กุมภาพันธ์ เริ่มพัก จนถึง 28 กันยายน 2564 หาให้ถูกทาง หาให้ถูกช่อง รีบทำเลย วางแผน ระยะเวลาจาก 2 ปีนี้ เราจะทำอะไร เส้นทางธุรกิจ การตอบรับรายได้ต่างๆ อะไรที่มันมีผลตอบแทน ไม่เกิน 2 ปี ลุยได้เลย มันเป็นหนทางที่บอกว่าจะมีเป็นของตน เงินเกิดจากขอบเขตที่ลงทุน และได้กลับมา คิดและวางแผนให้ดี 14 พฤศจิกายน ถึง 28 มีนาคม ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนการเงิน ตัวคุณ เครดิตคุณ ได้เงิน ต่อเงินได้ มีเงิน ตั้งแต่ 5 ธันวาคม ถึง 28 มีนาคม และเกิดอีกรอบ 28 กันยายน ถึงปลายปี 2564 ด้านความรักไม่ใช่สาระสำคัญที่จะมี มีได้แต่อย่าโฟกัส เวลานี้คิดแค่รวย หาเงิน ทำธุรกิจหาเงินได้งาน ด้านสุขภาพ เจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา ปกติไม่มีอะไรน่าห่วง ราศีมังกร 16 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยากลำบาก เหนื่อยยากแต่มั่นคง ทั้งการเรียน การงาน ดวงการงานโคจรเป็นจังหวะจะโคนในรอบหลายปี ถ้าว่างงานให้รีบสมัครงาน มีโอกาสเข้ามาให้ได้รีบทำ สภาพการงานดี มีงานตลอดปี เหนื่อยแล้วมั่นคง ด้านการเรียนมีโอกาสสำเร็จ ขอให้ขยัน ด้านการเงิน อาจจะมีการได้เงินมา แต่มีรายจ่าย มีภาระหนี้สิน ต้องอดทน ให้ขยัน ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดี ด้านความรัก ใน2 ปีจากนี้ ขอให้ลุยเรื่องงานเป็นหลัก ถ้ามีครอบครัวแล้ว ให้ประคับประคอง ถ้าลุ่มหลงเรื่องความรัก การงานอาจจะพัง การเงินอาจจะเสียหาย ด้านสุขภาพ ต้องดูแลเรื่องกระดูกและฟัน รวมถึงการไม่แข็งแรงของร่างกาย ต้องรู้จักออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ต้องตรวจเช็คร่างกาย และรักษาตามอาการ ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ปีแห่งการพลิกผันที่ประมาทไม่ได้ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง การงานต้องประคับประคอง การเรียนมีปัญหาต้องเลิกต้องเปลี่ยน ต้องยุบต้องย้าย ต้องหยุด ยกเว้นปลายเดือนมีนาคม ถึงเดือนกันยายน มีโอกาสดี การงานก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงที่ดวงชะตาไม่ดี ต้องประคับประคอง ด้านการเงิน ดาวการเงินอยู่ในมุมชีวิตที่แปรผันตามงานตั้งแต่ช่วงปลายปีมาถึงต้นปีใหม่บางคนแทบขาดใจเงินชักหน้าไม่ถึงหลังแต่มีถูกลอตเตอรี่ได้โบนัสแบบแปลกๆแต่ต้องไม่ใช่เงินที่ได้ประจำแต่พอพ้น 29 มีนาคมจะได้มาตามปกติถึงเดือนกันยายน ด้านความรักมีโอกาสเจอคนรู้ใจถูกใจประมาณมีนาคมถึงกันยายนสำหรับคนโสดให้สมหวังดังปรารถนา อาจจะเป็นมิตรหรือคนรักไม่ว่าจะต่างเพศหรือเพศเดียวกัน ด้านสุขภาพจะมีการเสื่อมทางกายจากการไม่ดูแลสุขภาพปรับการกินการนอนให้เป็นปกติสุขแล้วสุขภาพจะดีขึ้น ราศีมีน 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ปีแห่งความรุ่งโรจน์เรื่องเก่าที่เคยมีมาอาภัพลุยงานการเงินดูแลตัวเองบางอย่างที่สร้างเอาไว้แล้วติดขัดปี 2564 สามารถลุยต่อได้หรือ connection กับใครก่อนหน้านี้เป็นในทางที่ดีมีสิทธิ์กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมกัน ด้านการเงินดาวการเงินอยู่ในช่วงแปรผันเงินชักหน้าไม่ถึงหลังพอพ้น 29 มีนาคมได้มาถึงดี ด้านความรักมีเกณฑ์มีปัญหาตั้งแต่ต้นอาภัพรักต้องเข้าใจอย่าเอาใจใส่เรื่องนี้ลุยงานหาเงินดูแลตัวเองให้มีความสุขเป็นพอ ด้านสุขภาพต้องดูแลเพราะมีบางอย่างเสื่อมเสื่อมเพราะอากาศเป็นพิษเสื่อมเพราะเรื่องอาหารการกินดูแลสุขภาพให้ดีออกกำลังกายแล้วทุกอย่างจะปลอดภัย